เฮ้ยทำไรอะ
เห็นทำไรอ่ะ
พี่ นี่มันเขตปลอดบุหรี่นะ
แล้วใครสนน่ะ
เอ้า หยุดเดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวนี้นะ เฮ้ยหยุด ทำไมมันเหนื่อยจังวะ เชี่ยมันแม่งเหนื่อยจังวะ
เป็นไรทำไมเหนื่อยอ่ะ
ดูดบุหรี่อะดิ
ดูดทำไม
เครียด
มันไม่ดีนะเว้ย
มันไม่รู้ได้ไงว่าไม่ดี
ก็เป็นอย่างนี้ไงเลยรู้ว่าไม่ดี ดูดิปากซีดหน้าซีดหมดแล้ว ดูดนานเลยใช่ปะ เนี่ยสูบอีกแล้วแล้วจะหายกับจากอาการนี้ได้ยังไงลดละเลิก
เฮ้ยไข่มุกเป็นไร เฮ้ยเป็นไร เฮ้ย ไอ้มุก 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 เฮ้ยมุก เฮ้ย ฮัลโหลค่ะฮัลโหลค่ะคุณหมอ เรียกโรงพยาบาลมาที่โรงพยาบาลแล้วนะคะเฮ้ยถึงโรงพยาบาลแล้วค่ะหมอดูด่วนนะคะ
แต่ว่าเสื้อไม่เหมือนแต่ว่า
ไข่มุกไม่น่าเลยกูบอกมึงแล้วใช่ไหม ว่าสูบยา
เนี่ยเนี่ย
บอกแล้วว่าไม่ได้